มีเงินทำได้ทุกอย่าง ถ้าไม่จบเจอปืนครับ
ลูกผู้ชาย คือ คุณบอกว่าวันที่ยี่ห้าใช่ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างนะ เดี๋ยววันตอนนี้มีกี่คนเดี๋ยวกูห้าแสนช่วย นะ มาสดๆลงแล้วตอนนี้เลย กูมีเงินเยอะเข้าใจไหมให้ได้ ถ้าไม่จบกูยิงมึงนะจริงๆว่าเพียงให้มันตายอย่างนี้ครับ กูมีปืนไว้ซักเลยดูกูเก่งดิทำไมกูเลิกมาทุกวัน เอาสั่งแล้ว มึงโมโหอย่างนี้ แล้วจับกูได้เหรอจับ มึงใครมีเงินทุกอย่างทำได้ทุกอย่างส่งให้มึงต่อไปฉันละ มีกรุงไทยได้ด้วยมีกรุงไทยติดคุกได้ด้วยใช่ไหม เลี้ยงลูกน้องเยอะแยะได้ลิงด้วยใช่ไหม ลูกผู้ชาย
โอ้โห
คือ
ผมนึกว่าผมดูหนังอยู่คุณผู้ชม
ว่าบางที่
นี่คือคลิปล่าสุดครับที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ฮะ เอาเรื่องราวนะครับขุดคุย เกี่ยวกับกลุ่มทุนจีนสีเทาเอาออกมาเผยแพร่อย่างต่อเนื่องความยาว ห้าสิบสาม วินาทีโพสต์กลางดึกเลยคุณผู้ชมครับทำให้โซเชียลเนี่ยโซเชียลมีเดียร้อนระอุเลยครับ คุณผู้ชมได้เห็นแล้วใช่ไหมบรรยากาศได้ฟังแล้วใช่ไหม กูมีเงินเยอะเข้าใจไหม ถ้าไม่จบกูยิงมึงจริงๆครับคุณผู้ชมมาขออภัยที่ผมต้องต้องอ่านตามนี้ คุณชูวิทย์ยังเดินหน้าเอาหลักฐานคลิปวิดีโอการให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจโท ทิติแสงสว่างท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับแล้วก็คลิปที่นายตู้ห่าวข่มขู่ผู้รับเหมาเจ็ดรายมูลค่าแปดร้อยล้านบาทในการก่อสร้างศูนย์ผ้าไหมศูนย์ยางพาราอพาร์ตเมนต์และศูนย์ไข่มุกรวมสี่แห่ง ไปมอบให้กับนายวิชัยชัยมงคลเลขาธิการปปสเพื่อตรวจสอบทรัพย์สินที่มีหลักฐานชัดเจนว่านายตู้ห่าวเป็นคนลงนามในเช็คนะคุณผู้ชม และมีการเบิกจ่ายเงินผ่านคนใกล้ชิดอักษรย่อออ่าง ของนายตู้ห่าว ไปยังผู้ประกอบการ นายชูวิทย์นะครับแฉหนักเลยแถลงข่าวชี้แจงนะครับคดีจินหลิงของท่านผบชนเมื่อวานนี้บอกว่าไม่พูดความจริงพยายามโยนความผิดให้ปปสและหน่วยงานอื่นที่สำคัญคนที่มานั่งแถลงข่าวคุณชูวิทย์พูดนะผมไม่ได้พูดนะ กลับไม่ใช่คนที่ดูแลสำนวนคดีจินหลิงทั้งๆ ทที่คนที่ควรมานั่งแถลงข่าวต้องเป็นคนที่รับผิดชอบโดยตรงนะครับจึงเรียกร้องให้ท่านนายกรัฐมนตรีมีคำสั่งไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ย้ายท่านผบชนออกจากตำแหน่งครับ เนื่องจากท่านมองว่าหมายถึงคุณชูวิทย์มองนะ ไม่มีความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะอยู่ในตำแหน่งและทำคดีนี้ครับ
ดังนั้นปปสไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวข้องที่ไปดูแลพื้นที่ พนักงานสอบสวนก็คือท่านพลตำรวจโททิติแสงสว่างเป็นผู้ดูแลสถานที่จิ้งหลิง ก็ในเมื่อท่านเป็นคนดูแลเองท่านยังโบยขี้ไปให้ปปสอีกแล้วการตรวจยึดครั้งแรกเนี่ยปปสก็บอกว่าได้แค่รถยนต์สามสิบสามคันไม่ใช่สามสิบห้าคัน นะครับ อ่าและปปสก็ได้ออกคำสั่งนะครับเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมนี้เองและปปส เอาไปตรวจปปสแจ้งว่าทำไมตำรวจจะเข้าไปตรวจไม่ได้ แถไปเรื่อยแต่เพียงแต่ว่าท่านเองอ่ะท่านพูดเองไม่ได้ นะครับท่านจำเป็นต้องอาศัย ปากผมแล้วเมื่อกี้ท่านก็พูดทิ้งท้ายไว้ให้นะครับด้วยความเคารพ